สุทธิสาร21เปลี่ยน เรื่องว10วงเวียนอนุสาวรีย์ชัยครับ114ครับพี่ เรือว10ที่เกิดเหตุแจ้งว14พระนคร
กำลังเตรียมออฟเลย ก็ได้ครับ
น่าจะใส่วีลแชร์แทนเอาใส่เก้าอี้แทนหน่อย
ยาไม่มีเลยครับยาที่ทานประจำอะครับ
เลย
ไม่ซองที่มีโลโก้
ราชวิถี
ใช่
ไม่มีเลยอ่ะ
สารแค่2102
ที่ 7 กันยายน 2567 นะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บว 10
ร่วมกตัญญูได้รับแจ้งเหตุ
พระนคร 1838
ขอความช่วยเหลือมีผู้ป่วยนะครับ บริเวณแฟลตดินแดง ตอนนี้ทีมรถพยาบาลของอาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญูมาถึงแล้วกำลังประเมินอาการนะครับและเดี๋ยว ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและเดี๋ยวดูอาการถ้าเผื่อดำเนินการได้จะนำไป ส่งโรงพยาบาลตามสิทธิ์นะครับเป็นหญิงสูงอายุ
ป้าโทษนะ
โอเคครับก็ตอนนี้ประเมินอาการแล้วสามารถ นำส่งได้นะแต่คุณป้าไม่มีแรงนะครับ คือลูก นานๆจะมาดูทีนะครับเพราะว่าต้องทำงาน
หนึ่งพระนครรับสัญญาณไม่ชัดเจนนะ
ตอนนี้นะครับทางอาสาสมัครร่วมกตัญญูก็ปฐมพยาบาล เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังนำ ออกจากห้อง ก็ต้องลงจาก บันไดชั้น 3 นะ
25 เรือ01เรือ26 25พระนคร1842 มาแล้ว11ประเด็น843เมคา108เมคา108ประเด็น พร้อมเมคา218ไปสู่เรื่องไม้เรื่องอะไร
ขอให้ คุณป้าปลอดภัยนะครับ ขอบคุณอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลย อนุโมทนาบุญด้วยครับ